สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออวยพรทุกท่านด้วยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูและผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะและในรอบนี้นะ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนหลังกันแล้ว ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ของชาวลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ถ้าหากท่านผูกดวงวังลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตอยู่ราศีธนูเนี่ยก็จะมีความชัดเจนในคำพยากรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะ และขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางที่อาจารย์ให้ไว้เพื่อวางแผนชีวิตเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของท่าน รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ มีดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวการงาน และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักคู่ครองด้วยของชาวลัคนาราศีธนู โดยดาวพระพุธนะคะ โคจรเป็นประและมีดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคนะคะ พร้อมกันนั้นก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูด้วย โคจรได้ตำแหน่งมหาจักร โดยดาวพุธและดาวศุกร์สองดวงนี้นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาวาจาเป็นทรัพย์ด้วย และมีดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งโคจรร่วมกันอยู่กับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ โดยดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์นี้ได้คู่สมพล คือเสริมอำนาจเสริมพลังให้ดีเด่น และดาวทั้ง3ดวงนี้โคจรอยู่ในจุดเกิดของชาวลัคนาราศีธนู ที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวตนของท่าน และแถมดาวทั้ง3ดวงนี้นะคะ ได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยด้วยคือ เอกนรเกณฑ์ด้วย ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีความโดดเด่น มีชื่อเสียง มีความสำเร็จจากสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำนะคะ โดยช่วงนี้ท่านจะต้องตั้งรับในเรื่องของการงาน และสภาวะความเป็นอยู่ของครอบครัวของท่านด้วย โดยตัวท่านเองเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องของฐานะความเป็นอยู่อยู่แล้ว หรือความมั่นคงในชีวิตของครอบครัวของคุณเป็นหลักด้วย ทำให้ท่านจะมีพลังในการคิดสร้างสรรค์สร้างเนื้อสร้างตัว มุ่งมั่นกับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำค่อนข้างดีเลยนะคะ ประกอบกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคือดาวพระพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุด้วยนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปทุมเกณฑ์ด้วย ชาวลัคนาราศีธนูดวงดาวมาเกื้อกูลดวงชะตาของท่านแบบนี้ หลายดวงด้วยกันทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ท่านจะได้รับความนิยมชมชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับความเกื้อหนุนเกื้อกูลจากคนรอบข้างและสังคมของท่าน ท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนใหม่หรือสังคมใหม่ๆ หรืออาจจะได้ร่วมงานสังคมทำให้ท่านได้เจอช่องทางการหารายได้ หรือเจอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านด้วย นับว่าเป็นช่วงที่ดีทีเดียวเลยนะ ที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาชาวลัคนาราศีธนูด้วย ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้นะ ก็ขอให้ท่านเนี่ยเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีๆให้ได้มากที่สุดตามวาสนาของแต่ละท่านด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ สภาวะทางด้านการเงินของท่านเนี่ยก็ยังคงนับว่าดีอยู่นะ แม้ว่าจะมีสภาวะความล่าช้าบ้าง หรือบางท่านที่ทำงานทางด้านการค้าการขายเนี่ยอาจจะเจอสภาวะลูกค้าจาก confirm order เนี่ยเรื่องมากจุกจิกล่าช้าแต่สุดท้ายเขาก็ซื้อของของท่านนะ อะไรแบบนี้เป็นต้น และข่าวดีคือการที่ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพระเสาร์ได้โคจรเดินหน้าเต็มกำลัง แถมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ คือความมั่นคงทำให้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูได้ลงทุนลงแรงไป เริ่มมีผลกำไรเข้ามาให้ท่านได้ชื่นใจแล้ว โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนระยะยาว เช่นที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือแม้แต่เกษตรกรรมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวรายได้ของท่านค่อนข้างดี แต่จะเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยมีความคล่องตัวพอให้ท่านชื่นใจบ้างสำหรับทางด้านพนักงานเงินเดือน หรือผู้ที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วเนี่ยคงไม่ส่งผลกระทบทางด้านการเงินมากนักนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเป็นตัวแทนนายหน้า หรือพวกเซลล์นะคะ ช่วงนี้รายได้ของท่านเนี่ยเข้ามาค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ทำยอดจนทะลุเป้าเลย ได้รับค่าคอมมิชชั่น ได้รับเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือแม้แต่ทำผลงานได้ดีจนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนท่านอีกด้วย และยิ่งมีดาวพระพุธนะคะ กับดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ด้วย ท่านใดที่หากินโดยการใช้คำพูดนะคะ ท่านจะหาเงินได้ค่อนข้างดีและคล่องตัวด้วย พูดอะไรคนก็เชื่อ พูดอะไรคนก็ฟัง ก็ขอให้ท่านใช้คำพูดในทางที่สร้างสรรค์ด้วยนะคะ ประกอบกับดาวพระศุกร์นะคะ คือดาวโชคลาภของท่าน โคจรทับจุดเกิดของท่านแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีธนู จะมีโชคมีลาภเข้ามาแน่นอน ตามวาสนาแต่ละท่านด้วยนะ หรือถ้าไม่ใช่โชคลาภก็จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาให้กับท่าน จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จได้ไม่ยากด้วย โดยโชคลาภอาจจะมาจากเรื่องของที่อยู่อาศัยของท่าน หรือรถนะคะ หรือผู้ใหญ่ให้โชคก็ได้นะสำหรับทางด้านรายจ่ายในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีธนูก็คงไม่พ้นรายจ่ายไปกับเรื่องของสภาวะหนี้สินที่ท่านได้สร้างไว้นะคะ เช่นค่าบ้านค่ารถหนี้ประกันหนี้บัตรเครดิตนู่นนี่นั่น หรือมีค่าใช้จ่ายกับบุตรหลานบริวารของท่าน หรือไม่กับเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องของท่านเข้ามาหยิบยืมเงินท่านนั่นเองนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบทางด้านร้ายสักเท่าไหร่นะ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยตามกำลังของท่านก็แล้วกัน และช่วงนี้นะคะ มีดาวพระอาทิตย์นะคะ มาทับจุดเกิดของท่านแบบนี้นะคะ ทำให้ท่านอาจจะมีสภาวะอารมณ์ที่ร้อนและหงุดหงิดง่าย หรือจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย ไวเกินไปเนี่ย จุดเนี้ยท่านต้องระวังนิดนึงนะ อย่าทำอะไรที่มันเร็วเกินไปโดยท่านไม่คิดแบบนี้บางทีใจร้อนเกินไปก็ไม่ดี เพราะดาวพระอาทิตย์เนี้ยมากุมตัวท่านอยู่นะคะ เป็นดาวแห่งความร้อนด้วยนะคะ แต่ด้านดีคือจะเสริมพลังอำนาจให้ท่านมีความคล่องแคล่วว่องไวมองการไกลได้ยิ่งขึ้น แถมมีเครดิตมีชื่อเสียงอีกด้วยนะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูเลย ทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ เมื่อดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะ คือดาวพระพุธได้โคจรทับตัวท่านแบบนี้ แน่นอนท่านอาจได้รับผิดชอบงานหลายอย่างด้วย อาจจะมีการทำงานแทนคนอื่นเข้ามา หรือการรับผิดชอบงานแทนคนอื่น หรือได้ทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่บอกเลยว่างานในช่วงนี้จะมีความก้าวหน้า และหากท่านใดอยู่ในช่วงของการสร้างผลงานนะ ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์เลย บางท่านผลงานเข้าตาผู้ใหญ่เข้าตากรรมการ จนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่การที่ดาวพระพุธนะคะ ดวงนี้คือดาวการงานของท่าน โคจรวิกลคติหรือพักองศาเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมเป็นต้นไป ทำให้งานของท่านอาจจะมีความล่าช้านิดนึง หรือมีเรื่องจุกจิกหน่อย อาจจะมีงานเก่าๆที่เคยทำกลับมาให้ท่านทำใหม่ด้วยนะคะ ทางด้านเจ้าของกิจการก็คงหนีไม่พ้นปัญหาที่มาจากบริวารของท่าน เพราะฉะนั้นงานสำคัญสำคัญชาวลัคนาราศีธนูควรทำเองจะดีที่สุด ไม่ควรฝากความหวังไว้กับบริวารลูกน้องของท่านมากจนเกินไป ระวังคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าท่านนำเรื่องไม่ดีของท่านนะคะไปบอกเจ้านายไปบอกผู้ใหญ่ด้วยแต่ดูแล้วนะคะระยะนี้ผู้ใหญ่เอ็นดูท่านอยู่นะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำตัวให้ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องรับรองว่าปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนทางด้านความรักนะคะคนโสดท่านจะได้เจอคนถูกใจหน้าตาดีบุคลิกดีมีปฏิสัมพันธ์กับท่านเข้ามาด้วยนะคะดูแล้วเนี่ยเคมีก็ค่อนข้างจะเข้ากันแต่ก็ต้องระวังเรื่องรักแทรกรักซ้อนไว้บ้างไม่ตัวท่านเองก็เป็นคนที่ท่านคบอยู่นะเพราะฉะนั้นค่อยๆดูใจกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยสภาวะจิตสภาวะใจของคู่ครองของท่านอาจจะสวิงหรือไม่คงที่อาจต้องการให้ท่านเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาอยู่นะคะช่วงนี้ก็ขอให้เข้าใจคู่ครองของท่านให้มากๆด้วยพยายามแบ่งปันเวลาให้กันและกันเพราะดูแล้วเนี่ยต่างคนต่างยุ่งเรื่องของการงานจนลืมที่จะแบ่งเวลาเข้าหากันนะคะและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูนะคะที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่30มีนาปี65และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงตุลาปี66เลยนะคะและการรับมือกับดาวมฤตยูที่โคจรรีเทิร์นย้อนกลับ3เดือนนี้ทับดวงเมืองของเราตั้งแต่วันที่1ธันวาคมจนถึงวันที่8มีนาคมปี66เลยนะคะหากท่านไหนอยากจะวางแผนระยะยาวท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะส่วนท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกพลังงานดีๆคอมเมนต์ดีๆที่มีกำลังใจซึ่งกันและกันเสมอมาเลยนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ